ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กระแสแห่งกรรม คือการไหลไปแห่งสิ่งที่เรียกกันว่ากรรม ที่เป็น ภาษาธรรม ก็ให้ดูได้ที่กระแสแห่ง ปฏิจจสมุปบาท ตอนที่สังขารจะปรุงแต่งวิญญาณนามรูปอายตนะเป็นต้น นี้ก็เรียกว่า เป็นกระแสกรรม ตอนหนึ่งได้ เพราะสิ่งที่เรียกว่าสังขารนั่นเป็นกระแสของกรรมกรรมเป็นตัวกรรมตามธรรมชาติ แม้ยังไม่มีเจตนา ก็มีกิริยาอันหนึ่ง ที่ขั้นมาถึงตอนที่ อุปาทาน ปรุง ให้เกิดภพภพให้เกิดชาติ นี่ก็จะเห็นกระแสกรรม ชัด ที่อุปาทานปรุงให้เกิดภพ อุปาทานความมั่นหมายโดยความเป็นตัวตนของตนอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้เกิดเป็นตัวตน ในภาษาธรรม ขึ้นมา สำหรับจะเป็นทุกข์ นี่อีกนัยหนึ่งนัยยะอันอื่น จะเห็นได้ในคำว่ากรรมวัฏ ข้างหน้ามีกิเลสวัฏข้างหลังมีวิปากวัฏ กิเลสวัฏทำให้มีกรรมวัฏกรรมวัฏก็ทำให้มีวิปากวัฏ เมื่อเนื่องกันอย่างนี้ ก็เรียกกรรมวัฏนั่นว่าเป็นกระแสแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรม ดำหรือเป็นกรรมขาว คือเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลก็ตามก็เรียกว่ากระแสแห่งกรรม กระแสนั้นจะหยุดสิ้นสุดลงก็เมื่อมีกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวคืออริยมรรคเกิดขึ้น นัยยะที่ควร สังเกตต่อไปก็คือว่ากระแสแห่งกรรมนั้น มี ได้ รวดเร็ว หรือถึงกับเร็วเหมือนสายฟ้าแลบก็มี โดยถือเอาดี ติกนิบาตอังคุตตรนิกายแห่งหนึ่ง เป็นหลักว่า อวิชชาคโตภิกขเวปุริสปุคโล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษบุคคล ผู้ไปแล้วด้วยอำนาจแห่งอวิชชา คือถึงซึ่งอวิชชา ปุญญัญเจสังขารัง อภิสังขโรติ ถ้าเขาปรุงแต่งสังขารซึ่งเป็นบุญ ปุญญูปคังโหติวิญญาณังวิญญาณของเขาในขณะนั้นย่อม เข้าถึงซึ่งบุญ ในกรณีแห่ง บาปหรืออบุญหรือในกรณีแห่งอเนญชา ซึ่งเป็นความไม่หวั่นไหว ก็มีนัยยะอย่างเดียวกัน วิญญาณจะเข้าถึงบุญหรืออบุญหรืออเนญชา ในขณะที่มีการปรุงแต่งซึ่งสังขารอันเป็นบุญหรือเป็นอบุญหรือเป็นอเนญชานั้น นี่คือความเร็วแห่งกระแสแห่งกรรม ผู้มีความเข้าใจในกระแสแห่งกรรม ย่อมมีความง่าย ที่จะสกัดกั้น ไม่ให้เป็นไป หรือถึงกับสามารถทำให้เกิดความสิ้นไปแห่งกรรม